Beer Sujinan ที่ปรึกษาปัญหาผิวและธุรกิจ บริษัท ลาชูเล่ คอสเมติค ประเทศไทย จำกัด
แซนวิชปภาดาครับ คุณแม่ของน้องลีออง มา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 วู้ฮู้
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าแซนเป็นคนที่ยึดติดอยู่กับ สิ่งสิ่งหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราเจอ ตัวหนึ่งที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าผิวเฮ้ยมันผิวมันไม่ได้แย่
อืม
หรือมันไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่าคือชีวิตแค่ต้องการว่าผิวไม่ต้องแย่ลงแค่นั้นเองเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ไปใช้ครีมแล้วผิวแย่
อืม อืม
ทีนี้เราได้มาเจอตัวหนึ่งก่อนก่อนหน้าที่จะมาเจอลาชูเบ้นะคะไปเจอตัวหนึ่งผิวไม่ได้ดีขึ้นนะแต่ว่าผิวไม่ได้แย่ลง
ครับ ครีมที่เราใช้มันก็ไม่ได้ทำให้หน้าเราแย่ แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น
มันก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่มันไม่ได้แย่ลงไง
อ่าโอ้นี่น่าสนใจนะน่าสนใจอ๋อ
อืม ก็เลยไม่กล้าที่จะเปลี่ยนกลัวว่าหน้าใช้แล้วมันจะแย่ลงถูกไหมคะเพราะเราเคยเจอประสบการณ์ที่ใช้ครีมใช้ครีมแล้วมันแย่ลง
อันนี้ เอาสิ่งสิ่งที่อ่าครับ ครับ
ทีนี้เรามาเจอตัวที่ใช้แล้วมันไม่แย่แต่ว่ามันไม่ได้ดีขึ้น
อืม
แต่ก็ทุกคนไม่อยากหน้าแย่ถูกไหมคะ
อืม อ่าอ่าอ่า
จนมาวันหนึ่งอยู่ดีๆไปต่างประเทศพอไปต่างประเทศเนี่ยแพ้น้ำแพ้อาหารกินของมันเยอะกินเนยเยอะนมอะไรพวกนี้เยอะ
อืม อ๋อโอเคโอเค
แล้วอากาศสภาพอากาศด้วยมันไม่เหงื่อไม่ออกมันทำให้เหมือนอุดตันนะคะ
อืมมันอุดตันตามรูขุมขนเข้าใจ
อืมแล้วเราก็แต่งหน้าไง
เข้าใจ
ทีนี้กลับมาเมืองไทยหน้าแบบพังอ่ะแล้วก็
อืม ตอนนั้นซื้อแล้วนะปิดแฟรนไชส์ออนไลน์เรียบร้อยแล้ว
คุย ซื้อแล้ว
ตั้งอยู่บนตู้เย็นจ้าที่รัก
ไม่ใช้
ตั้งอยู่บนตู้เย็น
ตู้เย็นหน้าใสกิ๊ก
ตู้เย็นใสมาก <laughs> แต่งหน้าเป็นคราบๆเลยได้ข่าว
เรียกว่าหน้าพัง ไม่กล้าถ่ายรูปอ่ะ
อืม
ถ่ายรูปนี่ต้องผ่านแอปประมาณสิบกว่าแอป
สิบกว่าแอป
ลบสิวลบ
แล้วก็เป็นผิวแพ้ง่ายด้วย
ใช่แต่ว่าเครียดมากแล้วอาก็เหมือนประมาณว่าโทรมาถามไงว่าเออใช้ครีมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าโหอาไม่กล้าใช้อะตอนนี้เพราะว่าหน้าพังมากเลยต้องการแบบต้องการไปคลินิกอะไรบอกแกจะไปเสียเงินอะไรแกใช้เลยแกเอาตัวนี้มาใช้นะถ้าหน้าแกไม่หายแกเอามาเฟี้ยงบ้านฉันเลยเอามาเฟี้ยงใส่หน้าฉันเนี่ยก็เลยโอเคนั้นใช้
อืมอืม อืม อืมอ่า อ่า อ่า อืม
พอใช้ไปใช้มาปรากฏว่าสิวหายแต่ว่ามันไม่ได้แบบใช้ปุ๊บแล้วแบบกระส่างใสปั๊บนะเออไม่ใช่ครีมวิเศษอืม
อ๋อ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  อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่ยาวิเศษคุณเออถูก
ก็ประมาณเดือนหนึ่งตอนแรกยอมรับว่ากลัวกลัวแพ้กลัวอะไรอย่างเงี้ยคือแซนเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้อะไรนิดนึงก็เนี่ยจะเป็นผดบริเวณเนี่ย
เป็นผดอ๋อ
แค่เจอควันรถหรือว่าเจอแบบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยขึ้นเห่อเลยนะคะช่วงบริเวณเนี้ย
อืมอืมอืม ครับ
แล้วแสบด้วยแล้วต้องใช้อีโลเมตอีโลเมตที่เป็นยาที่มีเขาเรียกอะไรมีสารสเตียรอยด์แต่ว่ามันช่วยยับยั้งไง
อืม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  มีสารช่วยช่วยช่วย ยับยั้งอ่าฮะ
แต่มันไม่เป็นผลดีในอนาคตเพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงสิวหายพอสิวหายใช่ไหมคะหน้าเรายังไม่แข็งแรงไง
อ่า ครับ
ยังไม่แข็งแรงทีนี้เราก็ไปใช้ผิดประเภทเพราะเราซื้อทุกตัว
อ่า I see I see
ในลาชูเล่ แต่ว่าเราไม่ได้รู้ว่า หน้าเราควรจะใช้อะไรก่อนเอ
อะไร ควรจะต้องใช้อะไรก่อน <laughs> คือตอนนั้นมั่นใจแล้วว่าเอ้ยใช้ปุ๊บสิวยุบดีแน่นอน
อ ละเลงทุกตัว
พร่ำเพรื่อเขาเรียกพร่ำเพรื่อ
ด้วยความที่ดีใจไงอุ๊ยสิวฉันหายฉันอยากสวยเร็ว
อ่าดีใจ อ่า อ่าอ่าอ่า
ประทังเลยค่ะทุกอย่างละเลงบนหน้าสักพักนึง
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยหน้าเป็นอะไรทำไมแดง
อ๋อฝาเขียวฝาเขียวใช้ไม่ได้ตอนแรกเออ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 
ฝาเขียวเป็นผดแดงเต็มหน้าเกิดอะไรขึ้นฉันแพ้หรือเปล่าเนี่ยโทรหาอาเลยอา
อ๋อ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  อ๋อ
หน้าฉันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยแบบสิวขึ้นเต็มเลยแล้วแกไปใช้ตัวไหนใช้สีเขียว
อ๋อ
อ้าวแกใช้สีเขียวไม่ได้หน้าแกสี
ฉันบอกแล้วอย่าพึ่ง
โหที่พูดในกรณีนี้เนี่ยคืออยากจะบอกว่า
อ่า ครับ อ่า
ก่อนที่คุณจะซื้อผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่ใช้ตัวไหนเนี่ยให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญก่อน
ผู้ที่แนะนำคุณให้ใช้นั่นแหละอ่า
ดีที่สุดใช่ คือเพราะว่าเขารู้จริงไงคะว่าหน้าคุณนะตอนเนี้ยเป็นยังไงแล้วควรจะใช้ตัวไหนก่อนเออบางคนดื้อดึงไง
ครับ อยู่ใน step ไหนแล้ว อืม
อุ้ยฉันฉันใช้ตัวนี้แหละฉันเห็นคนอื่นใช้ฉันก็อยากใช้แต่จริงๆแล้วหน้าคุณอาจจะไม่เหมาะกับตัวนั้นก็ได้คือครีมมาดีจริงๆแต่อาจจะไม่เหมาะกับเขาไงเหมือนที่ฉันเป็นไง
อืม ครับ อ่า อ่าระหว่างนั้นก็พอปรึกษาคุณอา
หลังจากนั้นมาอาก็เลยบอกว่าต้องใช้แบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้ก็แกก็แนะนำให้ฉันใช้มาร์คทำให้ผิวแข็งแรงก่อน
อืม อ่า อืม อ่าอ่า
แล้วก็ ใช้เป็นตัวกลางคืน night cream ค่ะ
night cream
จนใช้ไปหมดหนึ่งกระปุก
อ่า
แล้วก็ตอนนี้คือหน้ากลับมาใช้ฝาเขียวได้เหมือนเดิมละใช้ได้ทุกตัวของลาชูเล่แล้วเพราะว่าหน้าฉันแข็งแรงแล้วค่ะ
ครับ อืม
เชื่อไหมทุกวันนี้ไม่ต้องใช้อิลูเมตจากที่ใช้อิลูเมตมาตั้งแต่ตอนเรียนปีหนึ่งอะค่ะ
ปีหนึ่งมหาวิทยาลัย
ใช่
ตอนนี้ลูกหนึ่งละ
อืมใช่จน
อืมใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงลูกหนึ่ง
ใช่ใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งยันลูกหนึ่งจริงๆ
หยุด มาเจอลาชูเล่หยุดอิลูเมต
ใช่ หยุดอิลูเมต
มาเจออีอีลาชูเล่นี่แหละค่ะเอออีอักซองไงอีอักซองคุณเออ
อ๋ออ๋ออีกคือบางทีเราอยากออกไปข้างนอกแบบหน้าสดๆบ้างเบื่อไงแต่งหน้าทุกวันใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ moment ผู้หญิงก็อยากเผยผิวใสไง
ไป ใช่แต่หน้าตอนนั้นหน้าคล้ำหน้าคล้ำแล้วเป็นผดเป็นผดเป็นเป็นผื่นนะคะ
อืม อืมอืม ครับ
หน้าคือแบบไม่โอเคเลยอะเหมือนแบบผีไตซากอะอืมแต่ทุกวันนี้กล้าหน้าสดออกจากบ้าน
อืม อืม
ลาชูเล่มีใบการันตีรับรองความปลอดภัยและนวัตกรรม ทั้งในไทยและต่างประเทศ ลิขสิทธิ์นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส มีมานานมากกว่า ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ สำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ ส่งฟรีทั่วประเทศ ของถึงภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการ ยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช แอล ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ แบบ อี เอ็ม เอส ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ